สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องวันนี้หมอรวยพามาตามในทางของแม่กองนะครับแม่กองฝันเห็นผู้เฒ่าไปยามคนป่วยนะครับ มาจำนวนจักคนนะครับ แล้วก็ไปยามพ่อน้อยนะครับ เพิ่นสิซื้อตัวใดเพิ่นมักตัวใดนะครับงวดก่อนเพิ่นก็มีโชคนะครับ แต่ว่าบ่ได้กลับงวดนี้เพิ่นฝันดีแล้วพี่น้องไปติดตามรับชมรับฟังครับ ว่าแม่กองเพิ่นจะซื้อตัวใดสำหรับเลขความฝันนะครับ ในงวดนี้ไปกันเลยครับ เก็บผักแต่เสาเนาะยายเนาะก็เลยถามยายเด่นเนาะพี่น้องเด้อว่ายายฝันดีบ่วันนี้ยายเลยบอกสู่ฟังนะว่าฝันแล้วก็เลยสิถามยายนะครับแหมป่นปลาเหรอจ๊ะยาย
อืม
ก็กินเช้าเนี่ยเนาะได้ไปยังยายป่น
ปลาเข็ง
ไปกินโอ้นั่นแซ่บจนมันดีไปกินไปกินอยู่เดือนเชียนเนาะเลยบ่
เออก็อยู่เขียนห้อง
อืมไปเคียนเนาะไม่เอายายอันฝันนี่ฝันว่าจังได๋ล่ะยาย
โอ้ยพันว่าเห็นผู้เฒ่ายังน้ำกลนกันมาสามคนพันว่าบอกน้อยมันป่วยมันตายเป็นตาตายแล้วตีวางจริง
นี่น้อย
เออน้อยนี่เขายางน้ำกลนกันมาเขาจีลงไปเบิ้งล่ะ
เอาน้อย โอ้พี่น้อย
ผู้ชายโมเทผู้เฒ่าสามคน
เป็นผู้เฒ่าสามคนอืม
มันมันจะเก้าไปเลยอ่ะมันสามคนเก้าเก้าไป
เออได้ได้ได้ยเก่าเนาะ
เก้าสามเนาะ
เห็นพี่น้อยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเขาไปเยี่ยมพี่น้อยว่าแล้วเห็นนักยางเนาะว่าซื่
เออย่างไปเหยียบย่างไปเบิ้ง
อย่างไปเบิ่งไปหอเนียนพี่น้อยบ่
จักหอดหรือบ่หอดย่างไปดูก่อนเนี่ย
อืมเดี๋ยวจะย้ายว่าเนี่ยเขาเจ้ายามหอนเนาะ
อาจสิย่างหอดนี่
ตัวยายบ่ได้ไปนำเขาเจ้า
บ่ บ่
ในฝันเดี๋ยวยายเห็นเขาเจ้ายางมาซื่อ
เออเห็นเขาย่างมากสิลงไปเบิ่งข้างในน้อยคนคือหลายเห็นมันใกล้สิตายแล้วตีเขาว่าตี
โอ้ อาจจะ อืม
สามคนนั่นเว้ากันผู้เฒ่าสามคน
อืมถึงมักตัวใดล่ะยายเฮา
โอ้ยจ้ะ
ยายบ่ตีบ่
ผู้เฒ่าสามคน
ตีได้ล่ะคือยาย
เก้าเก้าสามอะไรสิ
อืมยายมักเก้าเก้าสามบ่อีกสามตัวเลยบ่ยาย
สามตัวตัวนึงสามคนไป
เออเก้าเก้าสามเนาะสำหรับในกองมาเด้เห็นครับ
มันจะเป็นเก้าเจ็ดตรงเก้ามากับปวดหัว
มันพูดดอกดิ <laughs> เอาไปใช้อีกอย่างเดียว
เก้าสามจ้าเก้าเก้าสาม
เออหมดก้อนถือว่ายายหมดก้อน
ไว้ซื้อบ่กลับมันก็ตับแตก
เอ้า
ซื้ออยู่ได้ห่างซื้อบ่กลับ
ว่าอย่างยายฝันได้อยู่จังหังบ่กลับเอายายฝันว่าอะไรก่อนก่อน
จับลืมความฝันแล้วห้างซื้อเก้าเจ็ดมันออกเจ็ดเก้าน่ะนะ
ลืมแล้ว โอ้ฟังหมดก้อนก็ซ้ำว่าถือกันเนาะเจ้าหังบ่กลับมาซื้อ
บ่กลับซื่อ
โอ้ไปยังซื้อเลยคือบ่กลับยาย
ที่ได้กลับอยู่บ้าน
ครับมีเรื่องวันนี้เด้อ สิเลขสามตัวแล้วว่าเรื่องวันนี้ <laughs> ผู้เฒ่าสามคนยางมากนะยายเนาะยายว่าเอาได้ตัวใดก่อนตัวเชียว
เก้าเก้าสามไปจังซี่
เก้าเก้าสามนะยายเลขสามตัวเลยเนาะ
อืม
มันตัดได้ยังไงตัวยาย ตัดได้ได้ยายตัดเด่นนะฮะคนเขาก็ หาคนเขาก็นั่นเด้ โอ้ยมันก็ตัดได้สองคู่เท่านี้แล้วเนาะเด่น
เออทำนั่น
อืม
ไปเบิ่งหมอปลา
เอาไปบอกยายข้างหมอไว้เตี๋ย
เออ
เออไปไปยาย เดี๋ยวนะครับเขาต้องสิคอยไปนำสัมผัสได้ต่อเด้อ ถ้าไปหมอเปิ้นย่านหมอใหม่ซั่น โอ้ยนำยายมาเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับยายฝากมาเบิ่งหมอแกง สัมผัสมาแล้วย่านหมอใหม่ก็ได้ฟ้าวนำยายมานะครับน้องพี่น้อง เอาต่อนะครับต่อกัน สำหรับแม่กอนนะครับฝันเห็น ผู้เฒ่าสามคนเนาะยายนะลงมาเบิ่งพ่อใหญ่เนาะ
เออ มันเห็นผู้เฒ่าสามคนเขาย่างน้ำกลนกันมาเขาลงไปเบิ่งมาคิดหน่อยป่วย
อืม เดี๋ยวก็ให้เลยนะครับเก้าเก้าเก้าสามเนาะยายว่า ก็ตัดง่ายๆนะครับเป็นเลข เลขซ้ำกันสองตัวนะครับคือเก้าเก้ากับเก้าสามนะครับ
มันบ่หนีจากมันนี่ดอก
ยายว่าวันนี้จะเก้ายาย
มันวนเวียนแม่มันอยู่นี่ล่ะ
อืม
ถ้ากูซื้อกลับกูถือทุกงวดไปอีก
เอาแม่นบ่ยาย
นะ
ยายซื้อกลับมันถึงทุกงวดบ่
เลยคันกูซื้อกลับกูถือทุกงวดทุกงวดกูยังบ่กลับจากงวด้
โอ ยเนาะยายก็
วันนี้กูจะกลับร่องมึงอยู่
เอาลองยายลองลองวันนี้นะครับเอานะครับสำหรับยาย
กูกลับร่องมึงอยู่
ยายอันฝันนะครับผู้เฒ่าสามคนยางลงไปพ่อใหญ่น้อยนะครับป่วย
คนป่วย
ได้ตีเก้าเก้าสามครับหมดเลยตาไหนเก้าเก้าเก้าสามนะครับวันนี้ ของแม่กองนะครับเพิ่นฝันดี ฝันเห็นผู้เฒ่ายายคิดว่าเก้ายังบ่ยาย
มันมันหนีจากเก่าเลย
วันนี้จะเก้าเนาะยายนะวันนี้เนาะ
แต่ว่าหาแนวใส่เก่าเลย
อันนี้ใส่เก้าว่าผู้เฒ่าสามคนก็เรื่องง่ายได้เก้าสามนี่แหละ อืม
ตีง่ายๆจ้ะ
อืมแต่ว่าประกันจะเสียซื้อเท่าใด
ว่า
โอ้บ่ซื้อหลายครับบ่กลับเลยเนาะ
คือเก้าเจ็ดมันออกเจ็ดเก้า
อืม ไม่จะเรียกใจเสียยาย
เอาทองเรียน ได้ ทองเรียนไปแล้วสิ
หยัง
เอาชูเฮ็ดเฮียนชูแล้วเหรอสิ
บ่แล้วขังบ่เฮ็ด
ฮ้อน
ฮ้อน
มันก็อุบาทเนาะ
ฮ้อนบ่บาดเนาะยายเนาะ
บางรุ่นมันมายามไหนมันนั่นเนาะเช้าแหบแหบพุ่นแล้วโอ้โห
ยามได้ทาง
แต่นั่งอยู่ซื่อๆก็สิตายเนาะฮ้อนเนี่ย
เอาเงินบ่ยาย
เรือไปขึ้นมุ้งสังกะสี
ยายบ่ได้ไปหาอันดอกกระเจียวหาหยังเลยบ่เดี๋ยวนี้
บ่กูเศร้าแล้ว
มันฮ้อนบ่ไหว
ฮ้อน เขาตอนนั้นเขายังเขาเขายังห้ามไว้คนไปหันมานี่ออกแดดออกหน้าอยู่มันสิตาย
อืม ครับผม เอายายอัน
ไม่เห็นเขาเข้าที่ข้างเงินช็อกตายหลาย
เออเออเอายาย ยายฝันจักมื้อแล้วนี่ฝันฝันเมื่อคืนนี่บ่
เออฝันเหมือนขึ้นวัน
ขึ้นบ้านอืม
แล้วที่จริงบางทีน้อยมันก็ป่วยอยู่หรอกวะ
ป่วยอยู่บ่ เอาคือเราคือเห็นขี่รถมาหานั่นไปนี่แต่เขา
มันเข้าโรงพยาบาลอยู่แล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มอบให้
โอ้
เขาเข้าชื่อเดี๋ยวไปเช็คไปเก็บเงิน
อ๋อ เออ ไปหน่อยบ่ค่อยมีแรงดีเนาะได้ฝันว่าไปหน่อยบ่ค่อยมีแรงดี
คนตาย อืม
บ้านเลขที่ไม่หน่อยบ่เหรอ
เองใช่ เดี๋ยว
เจ้าหมากก็เนาะยายเนาะ
ต้องซื้อแม่มันแล้ว
มาซื้อหัวตัว
ซื้อตัวมันว่าอันไปแล้วท้องเรียนเลย
สัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มายายก็หิวหมากนะครับเลยมาหา เกี่ยวหมากก่อนยายว่า เป็นนั่น หิวหมากก่อนก็เลยคุยกับยายตัว
กูแถวเขาไป ใช้บาทว่าหันกูเลยใช้
อืม ผู้เฒ่าสามคนอายุประมาณไหนยายผู้เฒ่าน่ะ
ไม่ประมาณหกสิบเจ็ดสิบคนละผู้เฒ่ากับเขาเนาะ
อืมผู้เฒ่าหกสิบเจ็ดสิบเนาะ เดี๋ยวหมอรวยจะไปเบิ่งบ้านเลยที่พ่อน้อยให้นะครับ เดี๋ยวขึ้นเบิ่ง
แม่นได้หรอเนาะ
เออ
ไปเบิ่งบ้านเลขที่เนี่ยไป
เดี๋ยวเบิ่งบ้านเลขที่เพิ่นให้นะครับเดี๋ยวมาขึ้นหน้าจอให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ
ลืมลืม ไปเบิ่งบ้านเลขที่บักที่น้อยนี่ ลืมด้วย
อ่าเดี๋ยวขึ้น
แม่น
โชว์หน้าจอให้นะครับสำหรับบ้านเลขที่พ่อน้อยนะครับ
แม่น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  ไปเบิ่งไปนี่
อืม
ไปเบิ่งบ้านเลขที่บักที่น้อย
เออ
แต่ว่าว่า
เออ เดี๋ยวเบิ่งหน่อยยายบ้านเลขที่
ไอ้นั่นคือบักที่ไง
เออบ้านที่ไม่น้อย
เก้าห้า
บ้านเลขที่เก้าหาไม่ใช่
ไป เอาเขาไป
อืม
เอาใช้บาทอย่างนั้นนะหันก็บ่
อืม อืม
ได้ซื้อยามากินก็ ซื้อนวดนะ
เอานะครับเด้อหมอรวยไปเบิ่งบ้านเลขที่พ่อน้อยแล้วนะครับที่แม่กองฝันเกี่ยวว่า มีผู้เฒ่าสามคนลง
น้องใครไปหรอกคุณยาย
ใช่แค่ไปถามเบิ่งเห็นแต่ย่าอยู่ห่างก็เลยถามตรงเนี้ยเพิ่น ก็เลยถามนะครับว่า ผู้เฒ่าพยายามพี่น้อยนะครับพี่น้อยป่วยว่าซั่นนะครับเฒ่าสามคนใต้ตีเก้าเก้าสามนะครับหมอรวยก็ตั้งแต่เก้าเก้าเก้าสาม บ้านเลขที่พ่อน้อยนะครับ คือบ้านเลขที่ เก้าสิบห้านะครับ หมอรวยก็ ไปถามมาแล้วเด้อพี่น้องสดๆร้อนๆเลย อ๋อตามนี้นะครับ สรุปนะครับว่าแม่กองนะครับ ฝัน เห็นผู้เฒ่าสามคนนะครับลงไปยามพ่อน้อยว่าพ่อน้อยป่วยหนักนะครับสิพยายามนะครับย้ายที่ให้เก้าเก้าสามเอารวยกระตัดให้เก้าเก้านะครับเก้าสามแล้วก็บ้านเลขที่พ่อน้อย คือบ้านเลขที่เก้า บ้านที่ เก้า สิบห้าหมู่สามนะครับนี่โอ้หมู่สามนั่นเด้อพี่น้อง
มันก็ตรงกันเป๊ะเลย
หมู่สามอืม เออนะครับ บ้านเลขที่ก็ เก้าสิบห้าหมู่สามนะครับสำหรับพ่อน้อยนะครับ
อืม
เป็นเก้าสามในคือกันอีกนะครับเนาะ หรือเดี๋ยวสามตัวเป็น ห้าเก้าสามก็ได้นะครับสำหรับ แนวทางในแม่กองในงวดนี้ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคมัน
นี่แมวกลับไปกลับมาอยู่เนี่ย
สำหรับ แนวทางแม่กองเนี่ยนะครับเด้องวดนี้ยายว่ามีเก้าคักๆนะครับยายว่า ได้นี่ก็ถึงประจำเพิ่นว่าให้ ให้กลับเดี๋ยวเพิ่นว่าถึงดูบ่เพิ่นว่า <laughs> คือเรียกว่ากลับยาย อืมมายายเนาะแปลกขึ้นมายายเนาะ ทีนี้คือบ่กลับบ่ยาย เป็นไดบ่มักกลับบ่
มันเหมือนก็ใหญ่
โอ้มันเป็นเงินหลายเนาะ เอาบ่หลายก็
มันจะร้อยว่าบ่ละพันสองพันคือคนอย่างความมีเงิน
อืม บ่ซื้อหลายเนาะยายเนาะแต่ว่า
แต่ว่าเมื่ออยากจะมีคือทุกวัน
อืมก็เลยบ่อยากกลับไปไหนเนาะยายเนาะมันผู้เฒ่าก็บ่หลาย
แต่ว่าทั้ง ถึงมันจะสองพัน
ครับผมเอาซั่นขอให้โชคให้มาในแนวทางของแม่กองในงวดนี้นะครับเด้อนะครับขอบคุณยายหลายที่แบ่งปัน เอฟ ซี นะครับ เอาโชคๆมันๆกันครับ